ณสงฆ์ฉบับที่2พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระมหาอุดร ฉายาทีปะวังโส อายุ 28 พรรษา 8 วิทยาฐานะปริญญาธรรม 5 ประโยค นักธรรมเอก ศาสนศาสตร์บัณฑิต วัดเจดีย์หลวง ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง chiangmai จังหวัด chiangmai ดำรงตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมือง chiangmai หางดง ธรรมยุทธ มีอำนาจและหน้าที่ตามข้อ 23 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ส่วนภูมิภาค ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แต่งตั้งณวันที่ 22 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2556 พระกิติวิมล เจ้าคณะอำเภอเมือง chiangmai หางดงธรรมยุทธ คำสั่งเจ้าคณะตำบลพระสิงห์ธรรมยุทธ ที่จต 1/2556 เรื่องแต่งตั้งเลขานุการเจ้าคณะตำบลพระสิงห์ธรรมยุทธ โดยมีบทบัญญัติแห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ให้มีเลขานุการเจ้าคณะตำบลเพื่อทำหน้าที่การเลขานุการ อาศัยอำนาจตามความในข้อ 25 วรรค 2 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระมหาโกสินทร์ฉายากิติปาโล อายุ 34 พรรษา 3 วิทยาฐานะปริญญาธรรม 6 ประโยค นักธรรมเอก ศาสนศาสตร์บัณฑิต สังกัดวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง chiangmai จังหวัด chiangmai เป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลพระสิงห์ธรรมยุทธ มีหน้าที่ทำการเลขานุการทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 พระครูปลัดสุวัฒนเมตตาคุณ เจ้าคณะตำบลพระสิงห์ธรรมยุทธ คำสั่งเจ้าคณะตำบลพระสิงห์ ธรรมยุทธที่จต 2/2556 2556 เรื่องแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส โดยที่พระโสพลธรรมสาร รักษาการแทนเจ้าวาดวัดป่าพุทธพจนาราม ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัด chiangmai ได้ลาออกจากตำแหน่ง ตั้งแต่วันที่ 3 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2556 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 4 วรรค 1 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 19 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระสมุภคิน ฉายาธรรมชโย อายุ 34 พรรษา 6 วิทยาฐานะนักธรรมเอก สังกัดวัดป่าดาราภิรมย์ ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัด chiangmai เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดป่าพุทธพจนาราม ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 พระครูปลัดสุวัฒนะเมตตาคุณ เจ้าคณะตำบลพระสิงห์ธรรมยุทธ